สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับครูหยกอยากสอนนะครับใน บทเฉพาะกิจนะครับมาเป็นวันนี้เป็นวิชาเฉพาะกิจนะครับ คุณครูจะมาแนะนำสิ่งใหม่ๆให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับอพอดีว่า ครูได้จัดทำเป็นเว็บไซต์นะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับของวิชาวิทยาการคำนวณของพวกเรานะครับนักเรียนเด็กๆสามารถเพิ่มช่องทางในการเรียนได้สองช่องทางก็คือช่องทางที่หนึ่งเนี่ยช่องทางปกตินะครับเราจะเรียนกันในหลายกลุ่มใช่ไหมครับและช่องทางที่สองนะครับครูได้จัดทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับเพื่อเพิ่มช่องทางในการเรียนรู้ของเด็กๆทุกคนนะครับเผื่อว่านะครับเด็กๆบางคนนะครับไม่สะดวกในการเรียนไปพร้อมกับเพื่อนนะครับก็คือเรียนพร้อมตารางปกตินะครับบางคนอาจจะ สะดวกในการเรียนตอนเย็นนะครับหรือสะดวกเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับนักเรียนก็สามารถเข้าเว็บไซต์ดูได้นะครับ สาเหตุที่ครูจะทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ถ้าเด็กๆเรียนไม่ตรงตามเวลานะครับ ถ้านักเรียนหารายละเอียด ในการเรียนก็คือ หาเนื้อหาที่จะต้องเรียนในในในรายกลุ่มเนี่ย นักเรียนจะหาค่อนข้างยากเนาะ สมมุติว่านักเรียน จะเรียนสมมุตินะสมมุติวันนี้วันนี้วันนี้วันที่หกกันยาเนาะวันจันทร์ที่หกกันยานะครับ นักเรียนจะเรียนวิชาครูเนี่ย ของสัปดาห์ที่แล้วสมมุติจะเรียนของวันที่หนึ่งกันยา เนาะโอ้โหนักเรียนจะต้องทำไมครับต้องเลื่อนแชทเนาะจะต้องเลื่อนเลื่อนแชทเยอะเลยนะครับบางคนก็ หาไม่เจอนะครับแชทหายไปแล้วนะครับอ่าบางคน นะโทรศัพท์ค่อนข้างจะ อ่าเก่านิดนึงนะครับความเร็ว ของโทรศัพท์อาจจะช้านะครับเลื่อนไปเลื่อนมาค้าง นะครับค้างไปต่อไม่ได้นะครับหรือบางคนบอกว่าต้องลบแชทบ่อยนะครับเพราะความจำเครื่องเต็มจำเป็นต้องลบแชททุกวันนะครับก็จะทำให้การเรียนของเราเนี่ย นะครับไม่ต่อเนื่องเนาะคุณครูเลยจะทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับนักเรียนสามารถเข้าเว็บไซต์นี้นะครับแล้วทีนี้นักเรียนจะเรียนตอนไหนก็ได้ นะครับ นักเรียนสามารถใช้เว็บไซต์นี้เรียนไปพร้อมกับเพื่อนก็ได้นะครับสมมุตินักเรียนเรียน อ่าอย่างเช่น สมมุติอ่าปสอง อ่าปสองทับหนึ่งเรียนวิชาวิทย์คำนวณครูวันจันทร์ นะครับคาบที่ห้าอ่านักเรียนสามารถเข้ามาเรียน ในเว็บไซต์นี้ก็ได้หรือนักเรียนจะรอให้ครูส่งงานที่ไลน์กลุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวเว็บไซต์เนี้ยครูจะอัปเดตตามชั่วโมงเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า วิธีการเข้าเว็บไซต์นี้เข้ายังไงนะครับอันดับแรกนะครับก็ สามารถเข้าได้ทั้ง คอมพิวเตอร์ก็ใช้ได้นะครับอ่าโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android ก็เข้าได้นะครับหรือโทรศัพท์มือถือที่เป็น ของ ฝั่งของ iPhone นะครับก็สามารถเข้าได้นะครับอันดับแรกก็ให้เข้าเบราว์เซอร์นะครับเบราว์เซอร์ก็คือแอปที่ไว้ไว้เล่นเน็ตนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า Google Chrome นะครับตัวนี้อ่าเนี่ยกด Google Chrome ขึ้นมาปุ๊บนะครับอ่ากดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะอาจจะเจอหน้าตาแบบนี้นะหรือบางคนไม่ได้เจอแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ตรงเนี้ยนะครับให้นักเรียนอ่าพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ครูนะครับ S I T E S site จุดอ่า G O O G L E Google จุด com อ่าตรงนี้นักเรียนกดพิมพ์เอานะพอดีของครูใช้เขียนได้เนาะอ่า site google com แล้วก็ตามด้วย slash ก็คือทับ view v i e w อ่า view slash k u คูคูคอม k u c o m คูคอมเทคโนอ่า T E C H N O โอ้โหชื่อเว็บไซต์นะไม่รู้จะยาวไปไหนนะครับอ่าเรียนไม่ต้องจำชื่อเว็บไซต์ตรงนี้นะครับชื่อเว็บไซต์ครูคือครูคอมเทคโนเดี๋ยวครูมีวิธีการเข้าที่ไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้เลยไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะสอนนะครับอ่าให้เรียนดูไปก่อนดูไปก่อนเนาะเดี๋ยวครูจะสอนว่าเข้ายังไงในเว็บไซต์ครูโดยที่ไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้โอ้โหยาวมากนะครับกดไปปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของเราตรงนี้นะครับอันนี้คือช่องทางในการเข้าช่องทางที่หนึ่งหรือช่องทางที่สองนะครับให้นักเรียนไปดูที่กลุ่มไลน์ของนักเรียนเองนะครับอ่าสมมุติคุณครูทำกลุ่มไลน์ไว้ละอ่าของสี่ทับหนึ่งนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างของกลุ่มไลน์สี่ทับหนึ่งเนาะอ่านักเรียนอยู่ป หนึ่ง ป สองทับหนึ่ง สองทับสองเรียนก็เข้ากลุ่มไลน์ของนักเรียนเองนะครับอ่าเข้ามาเสร็จปุ๊บให้นักเรียนมองด้านบนทางด้านขวามือนักเรียนจะเห็นขีดสามขีดเนาะนักเรียนจะเห็นขีดสามขีดนะครับในกดขีดสามขีดเลยปั๊บอ่าแล้วตรงนี้จะขึ้นไม่เหมือนครูนะตรงนี้หน้าตารูปภาพอะไรตรงนี้จะขึ้นไม่เหมือนครูแต่นักเรียนเลื่อนหาเลื่อนลงไปด้านล่างเลื่อนลงไปด้านล่างหาคำว่าโน้ตนะครับหาคำว่าโน้ตเป็นรูปสมุดกระดาษโน้ตนะครับนี่เลยกดโน้ตอ่าโน้ตเสร็จแล้วตรงนี้นักเรียนจะเห็นแบบครูนี่ตรงนี้เรียนเห็นไหมเอ่ยคุณครูทำการเอา ยู อาร์ แอล นะครับหรือลิงก์ของเว็บไซต์คุณครูมาไว้ในโน้ตของทุกๆกลุ่มนะครับแล้วนักเรียนสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยอันนี้กดเลยกดปุ๊บอ่ามันก็จะเข้าให้เลยไม่ต้องพิมพ์นะครับชื่อเว็บไซต์ยาวมากนะครับ <laughs> อ่าพอนักเรียนเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวครูจะอธิบายวิธีการใช้เนาะพอนักเรียนเข้ามาถึงหน้านี้แล้วหน้านี้ครูขอเรียกว่าหน้าแรกนะครับอ่านี่ครูขอเรียกว่าหน้าแรกนะครับนักเรียนเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ทำการเลือกชั้นเรียนเลยนักเรียนเลือกชั้นเรียนได้เลยกดที่เครื่องหมายชี้ลงตรงนี้อ่าหมายขยายตรงนี้กด ปุ๊บ อ่านักเรียนเลื่อนหน้าจอนี่เลย มันก็จะแสดง นะครับอ่าชั้นเรียนต่างๆนะครับตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เลยนะครับนักเรียนอยู่ชั้นไหน นะครับนักเรียนก็ ชั้นไหนห้องไหนนะครับนักเรียนก็กดเข้าไปใน ลิงก์นั้นได้เลยนะครับสมมตินักเรียนอ่าป สี่ทับหนึ่งนักเรียนก็กดที่สี่ทับหนึ่งตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บ อ่า ระบบมันก็จะพาเราเข้ามาห้องเรียนวิทยาการคำนวณชั้นป สี่ทับหนึ่ง นะครับอ่าชั้นป สี่ทับหนึ่งนะตรงนี้ นักเรียนสามารถดูได้เลยว่า อ่าในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับในแต่ละวันนะครับตั้งแต่เรียนออนไลน์มานะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับวิชาอ่าวิชาวิทยาการคำนวณของเราเนี่ย เรียนอะไรไปบ้างในแต่ละสัปดาห์ครับนักเรียนสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีวิดีโออยู่ด้วยนะครับนักเรียนสามารถ กด ดูวิดีโอในหน้านี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นอ่านักเรียน ยังไม่ได้ทำงานของวันที่หนึ่งเนาะนักเรียนก็ดูเอ๊ะวันที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยครูก็จะมีเขียนบรรยายไว้นะครับวันที่หนึ่งทำแบบฝึกหัดหน้าห้าอ่านักเรียนก็เปิดแบบฝึกหัดหน้าห้าเสร็จแล้วนักเรียนก็ดูคลิปประกอบการเรียนนะครับกดเพย์ได้เลยเป็นคลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับนักเรียนสามารถกดขยายจอใหญ่
สวัสดีครับนักเรียนนะครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
อ่านี่ก็จะเห็น
นะครับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับวันนี้นะครับ
อ่าคลิปการสอนของครูนะครับ
ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนนะครับจากเรียนที่โรงเรียนนะครับไปเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับ
อ่า ง่ายๆนะครับไม่ยากเกินความสามารถเนาะสามารถเข้ามาเรียนได้นะครับเรียนสามารถเลื่อนหาได้เลย นะครับวันที่แปดเรียนอะไรนะครับแต่ละสัปดาห์เรียนอะไรไปนะครับครูจะ เอามาอัปเดตให้ในเว็บไซต์นี้นะครับตลอดนะครับถ้าสมมติอ่าสมมตินักเรียนกดเข้ามาแล้วกดผิดห้องสมมติกดผิดห้องสมมติตอนนี้อยู่ห้องสี่ทับหนึ่งเนาะสมมตินักเรียนอยู่ห้องป ห้าทับหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่งเนาะแต่นักเรียนกดผิดเอ้านี่มันสี่ทับหนึ่งนี่อ่าอันดับแรกเนี่ยต้องเช็คก่อนนะว่านี่คือสี่ทับหนึ่งคือคือห้องของเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะเข้าผิดห้องนะครับ พอนักเรียนเข้ามาเอ้าสมมุตินะสมมุติตัวนักเรียนเป็นนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่งเนาะแต่นักเรียนกดกดกดเข้ามาผิดเอ้านี่มันสี่ทับหนึ่งนี่กดเข้ามาผิดทำยังไงเอ่ยนักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับนักเรียนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับนักเรียนเลื่อนลงมาด้านล่างนักเรียนจะเห็น นะครับปุ่มที่เขียนว่ากลับหน้าแรกอ่าเรียนกดตรงนี้เลยกดปุ๊บอ่า ระบบมันก็จะพาเรากลับมาที่หน้าแรกนะครับพอมาที่หน้านี้นักเรียนทำไงเอ่ยก็คือเลือกชั้นใหม่อ่าเนี่ยก็กดเลือกใหม่อ่ามีป ห้าทับหนึ่งใช่ไหมเลยก็กด ห้าทับหนึ่ง อ่านี่ก็ตรวจสอบใช่ห้องเรียนห้าทับหนึ่งไหมโอเคใช่ ใช่แล้วอ่านี่ก็เลื่อนเลยนักเรียนต้องการจะเรียนของวันไหนหรือ นะครับนักเรียนต้องการมาเรียนทบทวนนะ นักเรียนสามารถมาเรียนทบทวนได้ในนี้ได้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นไม่รู้ จะจะทำอะไรเนาะไม่รู้จะทำอะไรนักเรียนสามารถมาเรียนย้อนย้อนหลังได้ในเว็บไซต์ครูนะครับอ่า อ่าอันนี้ก็เป็น เว็บไซต์นะครับที่ครูจัดทำขึ้นมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทั้งนักเรียนและผู้ปกครองเลยนะครับยิ่ง เด็กๆชั้นป หนึ่ง ป สองเนี่ยนะครับจะใช้เว็บเว็บไซต์เนี่ยครูว่าน่าจะ น่าจะดีกว่าเนาะสามารถหาเนื้อหาของแต่ละสัปดาห์ได้นะครับ สำหรับงานทุกชิ้นนะครับงานทุกชิ้นที่ครูสั่งในชั่วโมงนะครับนักเรียน ให้เรียนตามส่งนะครับไม่จำเป็นต้อง ส่งภายในชั่วโมงเป๊ะนะครับนักเรียน ลดหย่อนได้นะครับครูให้เวลา ในการทำหนึ่งสัปดาห์นะครับสามารถมาต่อรองกันได้นะครูขาวันนี้หนู จะต้องไปธุระนู่นนี่นั่นนะวันนี้หนูต้องไปช่วยพ่อทำอะไรช่วยแม่ทำอะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับครูไม่ว่าเนาะครูเข้าใจนะครับ ก็ให้เรียนลองเล่นดูนะครับเว็บไซต์นะครับที่ครูจะทำขึ้นมานะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะเสริมในการ เรียนรู้ของพวกเรานะครับก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับสนุกกับการเรียนนะครับไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะครับแล้วพบกับครูหยกอยากสอนได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ